ตามผมมา ขอโทษที่จ่อปืนใส่นะ ไม่เป็นไร ฉันก็อาจจะทำแบบเดียวกับนายนั่นแหละ มาจากไหนเหรอ ทุกคนมาจากฮาร์ตฟอร์ด จริงดิ ฉันได้ยินมาว่าที่นั่นโคตรแย่เลยนะ ใช่ พวกกองกำลังทหารทิ้งเขตกักกัน มันเป็นเหตุผลที่หลอกมา สภาพที่นั่นตอนนี้ก็ไม่น่าต่างจากที่นี่สักเท่าไหร่ ดูเก็บสมุดโมโลทอฟอัปเกรด จัดมา อันนี้ก็เพิ่ม รัศมีการระเบิดให้กว้างขึ้น ก็กราบสวัสดีนะฮะ ผม varrit TirRaV เรามาอยู่กันในเกม The Last of Us Remaster ใน part ที่ 12 แล้ว โอเค แล้วก็ได้เพื่อนร่วมทางแล้วนะตอนนี้ เราต้องระวังให้ดี เพราะที่ต่อไปเป็นบริเวณเฝ้าระวังของพวกมัน มีแค่คุยกับลูกสาวงั้นเหรอ เราไม่ใช่พ่อลูกกัน เราเป็นฉันสัญญากับใครบางคนไว้นะว่าจะดูแลเธอ ซึ่งน้ำตาแทบไหล ของงัดประตูกันจัดมา
There you go.
ว้าว เก็บของกรรไกรติดเทป อะไรเนี่ย เอลลี่
Ellie, think I found
ฉันคิดว่าฉันเจอหนังสือการ์ตูนที่เธออ่านอีกเล่มหนึ่งนะ เชียร์ไปเลย โอเค เก็บผ้า เศษผ้า แล้วก็ระเบิด แล้วก็ปืน แล้วก็ยา นี่ก็ โอเค ใส่ให้เตะใส่ให้พร้อม แล้วก็มีแอลกอฮอล์กรรไกร แล้วก็เลือด แล้วก็ยา ไปต่อ ทำเพลงอารมณ์ดีจริงๆไป คือตอนนี้ที่ของเราเนี่ย ล้อมรอบไปด้วยพวก hunter เดี๋ยว
Everyone be quiet.
ตัวเงียบก่อน
Get away.
อยู่ห่างจากหน้าต่าง hunter นะมันขี่รถลาดตระเวนแหละ โอเค พวกมันไปแล้ว แม่งเอ้ย
That fucking tracker.
นั่นมันไอ้รถนรกนี่
It's been hounding us ever since we entered this town.
แม่งขับ ไล่ล่าพวกเราตั้งแต่ก้าวเข้าเมืองมา แซม นายทำอะไรเนี่ย เปล่าซะหน่อย โยนมาทิ้งไป แต่แป้ผมยังว่างอยู่นะ กฎของการหยิบของคืออะไร มันเบาจะตาย กฎ คืออะไร เราหยิบแต่ของที่จำเป็นเท่านั้นน่ะ ถูกต้อง ทีนี้ก็ไปกันได้แล้ว อีกไกลไหม เราใกล้ถึงแล้ว ใกล้มากๆ โอเคนำทางไปเลยครับ พี่สำลี มันก้มอ่ะมันจะมีประเด็น มาไง มึงเจออะไรมั่งวะ เอลลี่ คอยระวังหลังให้ด้วยนะ
Of course.
แซม อยู่กับเธอไว้ โอเค แล้วคนอื่นๆอยู่ไหน พวกมันอยากไปตรวจดูอีกสักรอบ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้พลาดอะไร โอเค ตรวจดูต่อ ไป
An eye out over there. I'll check this area.
กูจะเช็คแถวนี้เอง
I'm going over this way. Go check over that way.
โอเค มันกระจายกันแล้ว นี่ที่เราเห็นตอนนี้มี3ตัว ตัวนี้มาใกล้ๆ เดี๋ยวเราอ้อมออกขวาดีกว่า นะ โอเค โยนล่อ มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ มาเร็ว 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 มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ แม่งไม่เดินมาว่ะ ถ้ามึงไม่เดินมากูจะวิ่งเข้าใส่แล้วนะ โอเค เข้าชาร์จ โอ้ยไม่มีตัวมาดักข้างหน้า งั้นก็เอาสเบิร์ดไปกิน กระบูม น้อยนั่นเมานั่นเมา เอ๊ะ อ้อม เฮ้ยมันเห็น อุ้ยมันต่อยกู ต่อยอีกแล้ว อุ้ยตีท้อง อุ้ยมันต่อยกูอีกแล้ว อื้อหัวทีเดียวรู้เรื่อง ล่วงไปเลย เฮลี่ยังทำอะไรวะ อื้อ นี่ไง เราทำได้ ไม่เลวเลยตะลุง ใช้คำว่าเรา ผิดหรือเปล่า มึงใช้คำว่าเราได้ไง กู คนเดียว
Come on.
เร็วเข้า ขึ้นมาบนรถบรรทุก
Up on the truck.
ปีนขึ้นมา นะ กูคนเดียว เอ้ยมาอีกแล้ว อีกสอง ยิงเลยแล้วกันลั่นหัวหนึ่งนัด เรียกแบบบรรจงสองนัดโอ้นี่เรียกแบบบรรจงนะ ที่หลังนะพูดดีๆอย่าใช้คำว่าเรา กูคนเดียวนะ เพราะมึงอยู่ดีวิ่งไปให้เขาจับ นึกว่าจะมี skill พรางตัวอะไรอย่างนี้ เอาตรงนี้ไป กูจะปลอดภัยแน่นอนใกล้พวกมันขนาดนี้ผมเป็นคนเดียวที่มีกุญแจ แล้วนายไปเอามาจากไหนผมฆ่าพวกมันไปคนนึงมันคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ ทุกคนเข้ามาเร็ว มันอยู่ข้างหลังนี่แหละ แล้วเธออายุเท่าไหร่ล่ะฉันเหรอ14แล้วเธอล่ะ เท่าเธอนั่นแหละโอ้แกเนี่ยนะ14ก็ใกล้แล้ว โอเค14ก็14ก็จริงอะ เหมือนจะแอบชอบเอลลี่นะไอ้แซมเนี่ย เอกสารบันทึกการทดลอง เรามีการทดลองแบบสาธารณะหลังจากที่วัยรุ่นจำนวนหนึ่งจากกลุ่มของพวกเราไปฆ่าครอบครัวที่เดินทางเข้ามาในเมือง ฉันมั่นใจว่าพวกมันต้องถูกลงโทษเพราะแหกกฎ แทนที่หัวหน้าจะคิดว่าพวกมันได้ไปจัดหาเสบียงเข้ามาในกลุ่ม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันไม่ได้จบแค่นั้น หัวหน้าได้สั่งให้พวกเราทั้งหมดผลัดเวรกันออกล่าผู้รอดชีวิตคนอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ และให้นำเสบียงกลับมาที่แคมป์ทุกคนเงียบกันไปพักใหญ่เลย เราก็เริ่มเดินออกมาเมื่อตอนที่สมาชิกสองคนได้เริ่มตะโกนขึ้น ทักท้วงเกี่ยวกับกฎที่ตั้งขึ้นมาใหม่ เขาพูดว่ามันไม่ถูกต้องที่จะบังคับให้เราทำแบบนี้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต่อสู้เพื่อมัน ฉันไม่กล้าแม้แต่จะกระดิกนิ้ว เพราะคนเดียวที่มีศีลธรรมถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาพวกเราทุกคน สัปดาห์หน้าเป็นตากูแล้วที่ต้องออกล่า นี่ก็น่าจะเป็นแบบผู้บันทึกเอกสารของพวก hunter นะ ที่แบบ หัวหน้าพวกมันอยู่ดีผีบ้าก็ได้แบบว่าตั้งกฎขึ้นมาใหม่ให้ออกล่า แสดงว่าในกลุ่มมันก็ยังแบบมีคนที่ไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับ การตัดสินใจของไอ้หัวหน้ากลุ่มของมันนะ แล้วก็มาถึง โอเคเปิดประตูเลยสำลี ยินดีต้อนรับสู่ออฟฟิศของผม นายอยู่ที่นี่กันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย ก็ไม่กี่วันเอง เราเจออาหารนิดหน่อยนะ นี่ไง มาดูสิบลูเบอร์รี่ เจอของที่มันซ่อนไว้หมดเลย เอาหน่อยไหม ไม่ละ เฮ้ยลุงผ่อนคลายหน่อย เราปลอดภัยแล้ว ทำไมนายถึงไม่หนี ก็รอโอกาสมาเหมาะอยู่ แล้ว มาดูนี่
Check this out.
มาดูเร็ว ดูไอ้พวกสารเลวนั่นสิ ทุกๆวันพวกแม่งจะมารวมตัวกันอยู่ข้างล่างนั่นเพื่อเฝ้าสะพาน พอตกดึกมันก็จะเป็นเวลาของทีมกู้ซาก หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดิน นั่นแหละเป็นเวลาของเรา พอพวกมันไม่อยู่ เราก็เนียนออกไป น่าจะ work โอ้มันต้อง work มันต้อง work อยู่แล้ว ว้าว เด็กมีความสุขการหยอกล้อ มันก็สักพักแล้วนะที่เจ้าเด็กนั่นไม่ได้ยิ้ม แต่ดูไม่ค่อยเป็นเดือดเป็นร้อนเลยนะ แล้วพวกนายจะไปไหนกัน ได้ข่าวว่าฐานของพวกหิ่งห้อยอยู่ที่ไหนสักแห่งทางตะวันตก เราจะไปรวมกับพวกเขา อ๋อจ้ะจ้ะมีอะไรตลกเหรอ แค่ดูเหมือนว่าผู้คนส่วนมากชอบเอาชีวิตไปฝากไว้กับพวกหิ่งห้อย ใช่ บางทีนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผล นายไม่รู้ว่าพวกนั้นอยู่ไหน แล้วนายก็ยังจะลากน้องชายข้ามประเทศเพื่อไปตามหาพวกเขาเนี่ยนะ ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมจะคอยเป็นห่วงคนของผม ส่วนคุณก็เป็นห่วงคนของคุณ ตามนั้น เราจะไปหาพวกหิ่งห้อยเหมือนกัน แล้วกวนตีนทำไมลุง เราอยู่นี่
There's an abandoned
ตรงนี้มีหอคอยวิทยุถูกทิ้งร้างอยู่ด้านนอกของเมือง ผู้รอดชีวิตในกลุ่มของเราจะไปเจอกันที่นั่นพรุ่งนี้
tomorrow.
พวกคุณมากับเราได้ แต่ต้องไปคืนนี้เลย ฉันคิดว่าเราควรนอนพักก่อนนะ พูดอีกก็ถอกอีก โอเค เอลี่มาปลุกแล้ว เขาว่าได้เวลาไปแล้ว โอเค เราจะไปกันเร็วมาก เข้าใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แกต้องตามติดฉันเหมือนกาวเลย เหมือนกาว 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 ใช่ เข้าใจ เอาละ พร้อมกันหรือยัง พร้อม โอเค เอาละ แกต้องตามติดฉันไว้นะ โอเคไหม นายเคยลองมาก่อนไหม เคย แม่ อุ่นใจจัง ใจร่มๆน่าตาลุง ฉันบอกว่านายจะรู้ทางนะ อ๋อ พี่สำลีเราเคยลองมาแล้ว แต่ว่าไปไม่ได้ เหมือนที่ โจพูดเลย อุ่นใจจริงๆ เราคงต้องมีบวกแน่นอน ทางนี้ ก่อนทางนี้ขอดูของก่อนแล้วกันพ่อหนุ่ม เศษเหล็ก จัดมา โอเคไปต่อเลยนำเลยสำลี อุ้ยตอนกลางคืนนี่มึงได้เปรียบไหมเนี่ย ถ้าไม่ใส่เสื้อขาวนี่กูนึกว่า ถ้าไม่ใส่เสื้อขาวนี่กูไม่เห็นมึงเลยเนี่ย นอกจากพี่จะยีฟัน โอเค โอเค ต้องพยายามเก็บพวกมันแบบเงียบๆเฮ้ยลุงเปิดเลยเดี๋ยวผมตาม เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ กูพยายามทำตัวให้อุ่นอยู่ข้างนอกเป็นไงบ้าง ก็มีไปเก็บไอ้พวกติดเชื้อบ้าง แต่ไม่มีวี่แววของไอ้นักเดินทางเลยว่ะ คิดว่าพวกมันยังอยู่ในเมืองปะ อยู่ดิพวกมันอยู่แถวๆนี้แหละ ถูกต้องกูอยู่ข้างหลังมึงนี่ไง ตายซะ แม่ แม่นดูแม่นนะเนี่ย น่าจะไปดูดวงเรียบร้อยโอเคทุกคนไปเร็ว เฮ้ยโจมีตัวส่องไฟอยู่ข้างบนฉันเห็นแล้ว โจเห็นกูยังไม่เห็นเลย ไหนวะ มันยิงไงมันยิง clicker กัน เฮ้ยมึงได้ยินเปล่า clicker ใช่กูก็ได้ยินแต่กูยังไม่เห็นตัวเลยว่ะ ว้าวเข้าเป้าเป๊ะ มึงเห็นเปล่าวะ ไม่แล้ว ได้มึงยิง clicker กันสนุกสนาน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันอยู่นั่นตรงนั้น มึงดูตรงนั้นกูจะไปตรงนี้ ยิงกันไปเลยยิงกันไป ไอ้ตรงนั้นมีเครื่องปั่นไฟด้วย เดินมาไอ้หนุ่มเดินมา เดินมา อีกนิดใกล้อีกนิด ใกล้อีกนิด หันหลัง เสร็จผมล่ะพี่ เสียบ โอเครับ ดีข้างบนไม่เห็น ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ว่ะ ลองปิดเครื่องปั่นไฟดู โอ้ ลองไปซ่อนไม่งั้นไม่เห็นเราแล้ว โอเคเห็นก็ดีแล้วกูจะบวกเลย มา ใครเห็น มาดิ ลั่นไปหนึ่งเป๊ะ สอง ไม่ได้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  อุ้ยพลาดเป้า อุ้ยโมโลท็อปโอ้ยจะตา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 ยหนีก่อน แล้วมึงอะไรของมึงเนี่ย มาซ้อนตัวกูทำไม แล้วก็ไม่ทำหาเลยนะ อะไรของมึงวะ AI มันโคตรโง่เลย ดูมาซ้อนตัวกูอีกแล้ว มันเป็นไรวะมันขาดความอบอุ่นนะ สำลีเอ้ย ตัวทางขวา ไม่ต้องมา อุ้ยกระสุนหมด เหลืออยู่2ตัว โอ้ยโอ้ย นี่ไง โดนไป1ดอก นี่ไง2ดอก อยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้น นี่ไง เรียบร้อย ยังไม่ตายยังไม่ตาย โอเค เราทำได้แล้ว มึงเป็น AI ที่น่ารำคาญมาก ขอดูของก่อนหมดกระสุนไปเยอะมาก แต่ก็เคลียร์มันจนหมดนะ ทำให้เราเดินสะดวก โอเคเดี๋ยวครับ เฮลคิดเพิ่มดีนะของเรามีเยอะ โอเคครับระเบิดควันมา มีไหมมีทำกระสุนหล่นไปบ้างไหม ไม่มี โอเคเปิดประตู เฮนรี่ขอแรงหน่อยได้พร้อมไหม เฮ้ยประตูมันเปิดเฮ้ยไม่เฮ้ยเวรแล้ว เฮ้ยไปเลย เฮ้ย ไม่ รถมันมาพอดี เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยกูเจอแล้วมันอยู่ตรงนี้ อย่าเอ้ย เฉียบมากพี่มืด เรียบร้อย เดี๋ยวเข้าทุกคน ระวังตัวไว้ให้ดีเรายังหนีไม่พ้นเอาล่ะมาเร็ว ขึ้นไปเลยสำลี เฮ้ยเสียงรถโอเคเรียบร้อยแซมมาเร็ว เอาล่ะไอ้หนูไปเร็ว โอเคที่รถมันจะชนมาแล้ว
เปิดประตูเว้ย
มันล็อก เอลี่ โอ้ยเอาแล้วกูจะขึ้นยังไงล่ะ เราต้องหาทางเอาเขาขึ้นมา โทษทีนะ เราต้องไปแล้วอะไรนะบ้าเปล่าวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮนรี่ โว้ไอเฮนรี่ทิ้งกูเลยไอเฮนรี่ทิ้งกูแล้ว เราต้องอยู่ด้วยกัน เฉียบ นี่จำได้ตรงนี้ต้องเปิดตรงนี้รีบเปิดเร็วแล้ว เร็วมันยิงมาแล้ว เร็ว เออ โอเค โอ้โหมันโอ้ยโอ้โหอ้อมไปอีกฝั่งนึง เราจะออกไปยังไงเนี่ย
Fuck these guys.
เอลลี่แม่งเมื่อกี้เอลลี่แม่งของขึ้นเลย โอเค มาเอามึงดีกว่ามึงนี่แหละมาให้กูรวบซะดีๆเฮ้ยชึบ เสียบเลย โอ้ยแม่ง เห็นมันเห็น แต่มันก็ยังไม่รู้ โยนอิฐล่อ โอเค ล่อโยนอิฐล่อ ฮึบ โอเคจะไปอีกทีนึง โอเคมันไม่รู้มันไม่รู้ โมโลทอปไหม อยู่ไหนวะ มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว เอลลี่ โอ้ย โอ้เอากูตีเว้ยโอ้โหเอลลี่ไม่ออกไปจวกให้ แม่ อ้าวมันเห็นกูเลย เอ้ยมึงทำอะไรเด็ก อย่าตลกอย่าตลก นี่ไงออกมาเหรอมาออกมาเอาหัวมาหัวมา กุ๊กกุ๊กกุ๊กนี่ไงเรียบร้อยหัวแตก
Search the area.
โอเค เราไปกันต่อ
Go to your head. Let it go to theirs.
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม แต่รถเหมือน รถมันยังจอดอยู่ข้างนอกอยู่เลย แถวนี้ไม่มีอะไรวะ ไม่มีอะไรจริงดิ ไม่มีของเลยเหรอ เอ้ยกระสุนปืนเจ๋งมาเยี่ยมนัดหนึ่งเนี่ย อะไรเออรู้แล้วหาของก่อนได้ปะล่ะ ไม่มีก็ไม่มี ไง เขียนออก โอเค เอาจะปีนทำไมล่ะ ประตูมันคล้องโซ่ไว้ เอามุดไปเลย มุดไปเลยลิ โอเค แล้วก็สับตีนแตกครับ ไปเลย อุ้ยมันมาแล้วรถมันมาแล้ว มันวิ่งไปที่สะพาน อุ้ยวิ่ง ไปไปไป เดี๋ยวมีเพิ่งใจเย็นเอ้ยอุ้ยมันยิงมาเอ้ยสะดุดโจ เดี๋ยวอุ้ยมันยิงทะลุกูหลายดอกแล้วเนี่ยเรื่องจริงกูตายหาไปแล้วเนี่ย วิ่ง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 โจวิ่ง วิธีชีวิตรถ คาซีน โอ้ย เอาทางขาดโอ้แม่งเอ้ย เธอมีกระสุนเหลืออีกกี่นัดพวกมันฆ่าเราแน่แล้วเรามีตัวเลือกอื่นงั้นเหรอโดดไงไม่มันสูงเกินไปแถมเธอยังว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวฉันจะดันเธอขึ้นไปแล้วเธอก็วิ่งผ่านมัน เฮ้ยมันชน แม่งเอ้ย ลุงจะไม่ให้หนูจมใช่ไหมเอลลี่ ไม่มีเวลามาเถียงแล้วเอลลี่ แม่งเอ้ยโอ้ยไอเด็กนี่มันใจกล้าจริงว่ะ เอาใจกูไปเลย ว่ายน้ำไม่เป็นแต่ก็โจ โอเคได้ตัวแล้ว โอ้ไม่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 เรียบร้อยสลบดีครับกระแทกแรงขนาดนั้น สลบสไลด์ไปเลย เฮนรี่เขาตื่นแล้วเฮ้ย เราไม่ตาย เห็นไหม ฉันบอกว่าอะไรเห็นไหมเขาไม่เป็นไร ทุกอย่างโอเคลงตัวลุงรู้ป่ะถ้าแซมเนี่ยเป็นคนเห็นลุงเลยนะอีกนิดเดียวลุงก็จะจมน้ำลุงปัญหาอะไรวะ ถอยไปไอ้หนุ่มไม่เป็นไรเฮ้ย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  เขาโมโหแต่เขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นมึงมั่นใจเหรอหยุดโจ มันทิ้งให้พวกเราตายที่นั่น ไม่ ลุงมีโอกาสเอาตัวรอดได้แล้วลุงก็ทำได้ แต่ถ้าผมกลับไปรับลุง แปลว่าผมจะพาเขาไปเสี่ยงถอยไป ถ้ามันกลับกันล่ะลุงจะกลับมาช่วยพวกเราไหม ผมช่วยลุง เขาช่วยหนูเหมือนกัน เราจมน้ำ แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรหรอกไอ้หนุ่มโอเค ลุงรู้ไหมผมดีใจมากที่เราเจอลุง ทีนี้หอคอยวิทยุมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของหน้าผาโอเค ที่นั่นต้องมีเสบียงเพียบ ลุงต้องดีใจแน่ๆที่ไม่ฆ่าผม ตอนนี้ผมก็ขอตัด part ไปก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้าวันนี้ผมvarrit TirRaVขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm